สวัสดีครับวันนี้ก็มา ลงสีแปะสติกเกอร์นะฮะกับตัว Mini 4 Wheel Starter Pack AR Speed Spec ด้วย Body Aero Avante นะครับ ตัวนี้จริงๆแล้วมันเป็น Body Avante ตัว Original นะ แต่ว่ามันเอามาใส่ใน Starter Pack ซึ่งหมายความว่าไง หมายความว่าต่อให้คุณจะซื้อตัว Body Original มา หรือว่าจะ Body Starter Pack ก็วิธีทำสีกับแปะสติกเกอร์เหมือนกันนะครับ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างนะฮะ โอเค ตัว Body มันจะมีทำอะไรบ้างนะ สิ่งที่จะต้องทำก็คือ Body มันจะมีการพ่นสี ดำนะครับ นะจุดด้านหลังกับด้านหน้าและก็ตัวปีกนะฮะ ซึ่งเราก็จะมาพ่นสีกันโดยสีก็จะมีทั้งสีสเปรย์แล้วก็สีทา model ตัวนี้นะฮะ พร้อมกับตัว พู่กันนี้จะเป็นอะไรก็ได้ขอเป็นตัวแบบด้ามแข็งเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำสีตัว body กันก่อนแล้วค่อยแปะสติกเกอร์นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน ไปคลิปเลยนะ เสร็จแล้วนะครับสำหรับ ทำสีนะฮะ อันนี้จริงๆจริงๆไม่ต้องทาเต็มก็ได้เพราะว่าส่วนใต้ส่วนตรงเนี้ยมันอยู่ใต้ body นะฮะ นี่นะ มันอยู่ใต้ body มันไม่เห็นหรอกมันจะเห็นแค่ขอบข้างก็ทาแค่ขอบข้างก็พอนะฮะ โอเค ส่วนตรงนี้ตัวนี้ก็ทาแค่ส่วนบนพอส่วนล่างไม่ต้อง ประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็ทาเฉพาะตูดนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยทายังไงให้มันเรียบใช่ไหม เนี่ย ทายังไงให้มีความเรียบแบบนี้โดยที่สีที่ทาไม่เปื้อนขอบด้านบน ให้เอาเทปบังพ่นแบบนี้ แปะตรงไหนมันจะแปะตรงขอบก็แปะแบบนี้ ตีให้เรียบ อย่างนี้แล้วทานะฮะกดไปให้เรียบแบบนี้แล้วก็ทาลงไปมันก็ เป็นขอบแบบนี้เลยนะ โอเคต่อมาเราจะมาติดสติกเกอร์กันนะครับ ในส่วนของตัวถ้าตามคู่มือเนี่ยมันก็คือ มันไม่มีส่วนที่ มีสติกเกอร์ทับซ้อนแบบนี้ก็เท่ากับว่ามันใส่เข้าไปได้เลยวิธีใส่นะฮะก็คือใส่ไว้ใต้นี้ แล้วกดลงไป นะ เรียบร้อยครับ ส่งนี้เลย อ่ะ มาส่วนของตัวยึด body กับโครงนะฮะ ก็ แปะลงไปแบบนี้สอดเข้าไปแล้วก็ดัน เรียบร้อยครับ นี่นะ โอเคแปะสติกเกอร์กัน ก็ ไล่ตรงไหนก่อนก็ได้ไล่ตั้งแต่เบอร์4ก็ได้เบอร์4จะเป็นสีเงินตรงนี้ นี่นะ อันเนี้ยช่วงเนี้ยมันจะมีช่วงเหลี่ยมถูกป่ะ นี่นะ มันมีหัวมุมเหลี่ยมๆอยู่ไม่รู้ว่าชัดไหม น่าจะไม่ชัดน่าจะยากอยู่นะฮะ ก็คือแปะทาบเข้าไปบนตัวส่วนโค้งตรงนี้ นะ จะได้ส่งมาประมาณนี้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็แกะไป เรียบร้อยครับ ต่อมานะฮะก็ ส่วนของ สีแดงก็จะเป็นเบอร์8เบอร์8เนี่ยสังเกตดีๆว่ามันจะมีส่วนที่ว่ามันเฉียง นี่นะ ก็ไม่ค่อยซูมเท่าไหร่มันจะเฉียงแบบนี้ ส่วนเฉียงแปะตรงไหนส่วนเฉียงจะแปะตรงหัวโค้งของตัวนี่ ตัวสเกิร์ตข้างบนตัวปีกนะฮะ ตรงนี้มันจะมีเนื้อที่แค่นิดเดียวก็เลยถ้าแปะก็ต้องแบบว่า ค่อยๆกดไปนะ พยายามให้มันตรงกับตัวเส้นปีกอะ จะตรงยากหน่อยแต่ก็ไม่ได้ยากมาก อย่าให้มันมีขอบขาวโผล่มาตรงมุมตรงนี้ก็พอ จากนั้นเราก็ค่อยๆกดไปนะฮะค่อยๆกดไป จะได้แบบนี้ อ่ะ อีกด้านหนึ่ง โอเคเรียบร้อยนะครับ อันต่อมานะฮะก็เป็นส่วนตรงไหนเอาส่วนนี้ก็ได้ คำว่า Avante จะ ไม่ยากเพราะว่ามันแบ่งคนละครึ่ง แล้วก็ แปะแยกส่วนได้ เรียบร้อยครับ Aero Avante นะฮะ อ่ะ ต่อมา เอา เบอร์23ก็ได้23 23จะเป็นส่วนปีก แปะด้านข้างตรงนี้นะฮะ แล้วก็เบอร์ 22 นะ จะแปะตรงข้ามกับอีกด้านหนึ่งนะ เหมือนจะเบี้ยวเล็กน้อย เดี๋ยวเราไล่ใหม่ ไล่ตั้งแต่ตรงนี้ไป โอเค เสร็จครับ อ่ะ ต่อมานะฮะ เบอร์ 25 แล้วกัน 25 จะแปะที่มุมด้านข้างตรงส่วนตรงนี้ ด้านข้างตรงนี้นะฮะ เหมือนก็ไม่ค่อยซูมเนาะ นี่นะ ซูมละ ต้องจ่อใกล้ๆเลย ไม่งั้นมันโฟกัสไม่ถูก โอเค ต่อมาเบอร์ 14 14 แปะส่วนด้านตรงนี้นะฮะ เรียบร้อย 13 เรียบร้อยนะครับ13แปะด้านข้าง โอเคต่อมา เบอร์12 12แปะตรงไหน12ก็จะแปะ ด้านมุมตรงนี้ นะ วิธีแปะก็ไม่ยาก ให้ชิดขอบตรงนี้ แล้วก็ชิดขอบแล้วก็ปาดไป มันจะพอดีกับหัวด้านข้าง เป๊ะๆนะครับส่วนหางส่วนท้ายจะอยู่ตรงนี้ ของสติกเกอร์ โอเคต่อมาอีกส่วนหนึ่ง อันนี้ก็จะแปะตรงข้ามกันนะครับ เรียบร้อยฮะ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นส่วนของ เอาอะไรดี เอาส่วนตรงกลางนี้แล้วกัน ตัวนี้จะแปะที่หัวมุมตรงส่วนด้านนี้ ถ้าเกิดว่าส่วนด้านในตรงเนี้ยมันไม่ถึงใช่ไหม ให้เอาด้านที่มันไม่ค่อยคมของตัวแหนบหรือว่าตัวอะไรก็ได้อะ ถู มันก็จะถึงระดับหนึ่งนะฮะ ประมาณนี้ โอเค ต่อมาเอาเบอร์ 20 20แปะตรงไหน 20 ก็แปะตรงนี้นะ สติกเกอร์ตรงข้างก็แปะอีกด้านนะฮะ ประมาณนี้ โอเค ต่อมา เบอร์เอาเบอร์อะไรดี เบอร์ 10แล้วกัน เบอร์ 10 จะเป็นลายด้านข้าง แล้วก็อาจจะมีทับซ้อนกันบ้างนะฮะ สติกเกอร์ วิธีแปะก็คือแปะด้านตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปนะฮะ ค่อยๆไล่ไป นี่นะ เรียบร้อยครับ ต่อมานะครับ ใกล้เสร็จแล้ว ก็ติดตรงนี้ ฝั่งตรงข้าม อันนี้จะมีทับซ้อนกันเล็กน้อยนะ แล้วก็ดันไป ค่อยๆปาดนะฮะ เรียบร้อยครับ ต่อมานะฮะ ก็จะเป็นส่วนของตัว เบอร์ 27 ก็ได้ 27 27 แปะตรงไหน 27 แปะตรงนี้ ต่อมาก็เบอร์26นะฮะ26ก็แปะตรงนี้นะครับ ขั้วตรงข้ามนะฮะ เรียบร้อย อ่ะ เบอร์2เบอร์2จะเป็นด้านข้างปีก ส่วนตรงนี้ แล้วก็เบอร์1ก็จะเป็นด้านข้างปีกส่วน ตรงนี้ โอเค ต่อมาเบอร์29นะครับ29จะแปะส่วนของตัวปีกด้านนี้ จริงๆตัวล็อกนี้ทาสีแดงก็ได้เนาะ แต่ทำไมใน คู่มือให้ทาสีดำในเมื่อเราก็ติดตัวสีแดงนะฮะ เข้าใจเหมือนกัน โอเคใกล้ละ เหลือส่วนของตัว กระจก นะครับ กระจกแปะไม่ยากเน้นขอบด้านบนไปก่อน ให้ส่วนตรงนี้ส่วนหัวมุมเนี้ยมันติดกัน แค่นั้นเอง ส่วนใครที่อยากได้ R A R Aero Avante นะฮะก็ นึกไม่ออกร้านออนไลน์ที่ไหนมีไม่สะดวกไปดูหน้าร้านก็สั่งได้ที่ร้านไวรัส mini4wd นะครับ ทักไปทางเพจที่ว่าลิงก์ที่อยู่ใต้ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปจะมีลิงก์ของเพจไวรัส mini4wd อยู่นะฮะ ทักไปทางเพจเขาบอกว่ามาจากช่อง White Cat ได้ส่วนลดในการซื้อสินค้าถึง 15% ได้ครับ ก็ไปเดินไปสอบถามได้นะฮะว่ามีไหม Starter Pack นะฮะ อันนี้เบอร์18 18จะติดหัวมุมตรงนี้นะฮะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ส่วนคลิปนี้ก็ใกล้จบแล้วครับชอบถูกใจก็กดติดตามนะครับสนับสนุนการดูโฆษณาหรือว่าสมัครสมาชิกหรือจะโดเนทใต้คลิปก็ได้นะฮะ รายได้จากช่องก็เอาไปซื้ออะไหล่มาแต่งรถให้เพื่อนดูเนาะ ก็สนับสนุนกันได้เลยนะฮะ ทุกบาททุกสตางค์ทำให้ช่องเราอยู่กันต่อไปยาวๆเรื่อยๆนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะฮะ ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้ว นะครับ สวยงามนะครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ